วนิดา วนิดา Channel พามาดู มักอ่าแบ็คโฮหรือแมคโฮนะคะโคมัสุ PC หนึ่งสองแปด US สอง E นะคะ มือสองสภาพญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้ติดปีกแล้วนะคะ เพราะว่ามีโปรเจกต์จะไปทำโคกหนองนาโมเดลนะคะ อายุอานามก็ได้ประมาณ สามสี่ ปีนะคะ ตัวนี้มาจากลานประมูลของ เจ เอส เอส อาร์ ที่กมสามสองนะคะ มาตักดินขายนะคะ ดินสวยมากๆ ดินช่วงนี้หายากนะคะ เราขายที่ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเที่ยวนะคะ เป็นดินดีนะคะ ดินตัวนี้ เป็นหน้าดินที่เราลอกจากที่นานะคะ ตักดินใส่ให้กับเจ้าซีรีส์ห้าร้อยนะคะ สภาพโดยรวมของรถคันนี้ก็เป็นแบบเดิมๆเลยนะคะ แผกโซ่ทุกอย่างเดิมหมดเลยค่ะ ตัวรุ่นนี้เป็นตูดสั้นนะคะ ใช้งานได้ดีค่ะ ทั้งในที่แคบและที่โล่งเนาะ งานไซต์ก่อสร้างนี่ชอบมากค่ะ อ่า เสร็จไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห เสียงดังแปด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  เจ้าซีรีส์ห้าร้อยนะคะ ของน้องเจมส์นะคะ เจมส์จุ๋มดำซิ่งนะคะ ไปแล้ว รถคันนั้นก็อายุอานามจะสามปีแล้วนะคะ ตัวนั้น สวยๆ สวยๆ ไปแล้ว โอ้ ดูดินสิคะพี่น้อง ดินสวยมากเลย รถคันนี้นะคะ เราซื้อมาจากลานประมูลที่เขาคัดเกรดแยกต่างหากเลยนะคะ คือไม่ได้เอามาประมูลนะคะ คือเป็นสภาพเกรด A นะคะ คือขายโดยตรงเลยนะคะ ไม่ได้ประมูล จะแยกโซน มีโซนลานประมูลกับโซนแยกของที่เขาเช็คสภาพแล้วเป็นสภาพเกรด A นะคะ เราซื้อมาในราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทนะ จริงๆรถตัวนี้มัน เอ่อ มันต้องเสียภาษีนำเข้าด้วยนะคะ อ่า คนขับก็เป็นจุ๋มดัมซิ่งนะคะ พี่จุ๋มของเรา พี่จุ๋มสุดหล่อ หล่อสุด คือไม่ คือไม่มีไปต่อแล้ว คือมันสุดไปแล้ว <laughs> อันนี้ขำๆเนาะ อ้าว มาเจอกับเจ้า ล็อกกี้ของลุงชิงนะคะ ล็อกกี้ตัวนั้นก็อายุอานาม สิบถึงสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ แต่สภาพนี่คือยังนิ่งๆอยู่เลย เพราะว่าเจ้าของเขาดูแลเป็นอย่างดีนะ เดิมนี่เป็นน้องปูนะคะ น้องปูดัมซิ่งนะคะ เขามีช่อง channel ของเขาด้วยนะคะ เป็นปูดัมซิ่งนะคะ ล็อกกี้คันนั้นนะคะ สวยค่ะ สภาพดี สภาพดีเพราะว่าคนดูแลน่ะเขาดูแลดีเนาะ มีการแต่งเติมดูแลตลอดนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงที่ไม่ได้ทำงานในหน้าฝน แกก็ยังจะต้อง ขับเคลื่อนสตาร์ทรถตลอดทุกสามวันนะคะ แล้วก็พารถออกไปวิ่งเล่นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีชีวิตจิตใจนะคะ เพราะว่าเครื่องเนาะ ถึงเครื่องตัวรถถ้าเราไม่ขยับเขยื้อนเขานะคะ มันก็จะทำให้การทำงานของเขาน่ะ ขัดข้องนะคะ ก็ต้องมีการขยับเส้นขยับสายเหมือนกับคนเรานี่แหละเนาะ อือฮึเมื่อเช้าลุงเขามาสายหน่อยนะคะ ว่าเขาไปปลูกเตรียมเตรียมดินปลูกมันกันเนาะ และนี่เราก็จะเอ่อเอ่อน่าจะแค่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเที่ยวพอนะคะ เพราะว่าเราไม่ไม่ให้ดินแล้ว เพราะว่าเสียดายดินเนาะ อันนี้เป็นญาติญาติใกล้ชิดกันนะคะ แกขอมาเราก็ให้ไปเนาะโอเคค่ะ วันนี้ก็เอาการทำงานของเจ้า PC หนึ่งสองแปด US สอง อี เก่านอกมือสองญี่ปุ่นมาฝากกันนะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งของทีมงานของเรานะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบยังไงกดไลค์ กดแชร์ กดให้กำลังใจกับช่องทางของเราด้วยนะคะ และกด Subscribe เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆ กับทางช่องทางของเราได้นะคะ เพราะตอนนี้เรากำลัง เอ่อ มีลูกสาวคนใหม่นะคะ เป็นลูกสาวที่มาจากฝรั่งเศสนะคะ จะมาวันที่ สิบสี่ นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้อนรับสมาชิกใหม่ ถ้ายังไงเราจะทำคลิปให้ดูอีกทีนึงนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะกับเสียงเป๊ะๆของรถหกล้อของเรานะคะ